ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เราอยู่กันที่สวนบ้านหนองหอยนะ สวนบ้านหนองหอยตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัด ขอนแก่น สระนี้ก็น้ำก็ก็จะเต็มแล้วสระนี้สูงกว่าเขา นั่นก็ปลูกละมุดขนุนเพิ่มเข้าไปมะพร้าว กล้วย ตะไคร้ นี่บ่อที่สาม ข้างหลังก็มีไผ่ ไผ่บงหวานนะ สามต้นปลูกไว้ ขนุนขนุนอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ละมุด เครื่องกระพริบนะเครื่องมันร้อนโทรศัพท์ น้ำ นี่ก็จะเต็มแล้ว ดีนะได้ลง รากหญ้าแฝกไว้ก่อน แม้นถ้ามาตอนน้ำท่วมนี่ปลูกยากอีก เออต้นตะขบ ต้นตะขบของแม่อยู่มุมตรงสระ แรกเนี่ยตรงนั้นนะข้างต้นกล้วยนะ ต้นหนึ่ง นี่แอปเปิล แล้วตรงนี้สองต้น นี่ตะขบอยู่นี่หนึ่งต้น ก็ ตรงนี้หนึ่งต้น นี่ตะขบอยู่นี่หนึ่งต้นนี่ข้างต้นมะขาม โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อน ขอบคุณครับ เครื่องกระพริบบ่อยไม่ไหวละ